สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้นะฮะตอนเช้าผมจะพาคุณผู้ชมมาดูวิธีการ ปลูกผักแขยงนะครับ อันนี้เป็นผักแขยงนาของแท้นะครับ หลังจากที่ผมได้ไปเดินดูทุ่งนานะครับ แล้วก็ไปเจอนะ นี่ครับเป็นผักแขยงนา นะฮะ นี่ครับ นี่สำหรับผักแขยงนานะครับตัวนี้กลิ่นเขาจะฉุนมากนะครับ ฉุนกว่า อันที่ผมปลูกนะเมื่อก่อนนะครับ ปลูกไว้นะ ที่ได้มานะครับ เป็น ตามตลาดนะที่ไปซื้อมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอันเก่านะที่ เขายัง เหลืออยู่นะครับ แต่เขาก็ นี่นะเหมือนจะ แก่มากแล้วนะครับ ดินก็หมดสภาพเพราะว่าเราปลูกมานานนะครับ โดยใช้กระป๋องอันเดิมนะฮะ อันนี้ผมได้เตรียมน้ำเตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยหลังจากที่คุณผู้ชมนะครับปลูกไปนานๆนะฮะโดยไม่มีการเปลี่ยนดินนะครับ นี่ครับเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แม้ว่าเราจะเด็ดยอดนะฮะ ตัดยอดนะไปเยอะๆนะครับ เมื่อ เป็นเวลานานนะเขาก็จะ ให้ต้นที่เล็กแบบนี้นะครับ ให้ต้นที่เล็กนะฮะ แล้วก็เหมือนเขาจะ ตายนะครับ แต่เขาไม่ตายนะครับ เพราะว่า นานมากแล้วนะครับ ที่เขาอยู่แบบนี้นะ นี่ฮะ แต่เขาก็จะไม่งามไปกว่านี้นะครับ แม้ว่าเราจะใส่พวก ปุ๋ยคอกนะครับ หรือบำรุงนะครับ ก็จะ ไม่งามนะฮะนอกจากคุณผู้ชมจะเปลี่ยนดิน เปลี่ยนน้ำนะฮะแล้วก็ เด็ดยอดของเขาไปปักลงนะครับ นี่นะครับ โดย ใช้กระป๋องอันเดิมนะอันนี้ใช้มา เป็นเวลา เป็นปี แล้วนะครับ ปีกว่าๆนะนี่ครับ ผมไปซื้อมานะครับ3 อัน นี่ฮะ ก็ได้กระมังเล็กๆนะฮะมา อันนึงนะ โดยการที่เราเตรียมนะครับไม่ยากนะฮะก็คือใส่ดินลงไปแล้วก็ใส่น้ำน้ำก็สูงขึ้นมานะครับประมาณ2ข้อมือนะนี่เห็นไหมคุณผู้ชมพอดี นี่ครับ นี่ฮะ นี่เตรียมไว้นะครับ ส่วนการผสมดินนะครับ ดินนะไม่ต้องผสมอะไรนะครับ ก็คือจะใช้เป็น ดิน ตามธรรมชาตินะที่เราไปขุดมานะตามท้องไร่ท้องนาหัวไร่ปลายนา ก็มาใส่ ภาชนะเอาไว้แล้วก็ ใส่น้ำเติมน้ำลงไปนะฮะเราจะได้แบบนี้นะฮะ เห็นลักษณะการปลูกก็ไม่ยากนะครับ ให้คุณผู้ชมใช้มือนะครับ ทำให้เขาเป็น รูนะครับเป็นหลุมลงไปนะฮะ นี่ครับ โดยที่เราจะ ปลูกนะฮะไว้ตรงกลางเลยนะครับเราจะนี่ครับ เราจะแยกออกนะครับ แบบนี้ นี่ครับ เราจะแยก ให้เป็นกอนะครับ นี่ฮะ นี่รากของเขา จะเยอะมากนะครับ นี่ครับ เราจะปลูกเป็นกอแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ นี่ใส่ลงไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็ บีบดินตรงโคนให้ เขานิดนึงนะครับนี่ประมาณนี้ครับ นี่ หลังจากนั้นนะครับพอรากเขา เดินเรียบร้อยนะเขาจะ แตก แขนงออกเยอะแยะมากมายนะครับส่วนภาชนะที่ใส่นะครับคุณผู้ชมเป็นภาชนะที่ ใหญ่กว่านี้ยิ่งดีนะครับยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะฮะเขาจะ แตกแขนงแตกยอดออกเยอะแยะมากมายนะครับหลังจากนั้นเราก็ ทยอยเด็ดยอดนะครับไปทำกับข้าวนะครับก็จะ มีผักขะแยงนะครับ ติดสวนนะครับไว้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับอันนี้จะใส่กอใหญ่นิดนึง นี่ครับประมาณนี้ ครับ เราก็ปลูกลงไปเลยแบบนี้ นี่ครับข้อดีนะครับเราไม่ต้องไปรดน้ำไป ยุ่งกับเขาเลยนะครับหลังจากที่ เราปลูกแบบนี้แล้วนะครับ นี่นะครับเป็นยอดแบบนี้นะครับไม่มีรากก็ได้เหมือนกันนะครับนี่รากเขาจะออกตามข้อแบบนี้ครับ นี่ครับภาชนะแบบนี้ก็ปลูกได้นะครับแต่ต้องขังน้ำให้อยู่นะ นี่เราจะปลูก เป็น แนวนอนไปเลยก็ได้ครับ นี่ครับประมาณนี้อันเก่านะครับ อันนั้นเป็นรอยนะครับยกขึ้น มาไม่ได้นะเขาแตกไปหมดแล้วนะครับ นี่นะ เห็นไหมคุณผู้ชม ถ้าเราแตะเบาๆก็ไปแล้วนะครับเพราะว่าเขา ตากแดดตากฝนนะเป็นเวลามาปีกว่าๆแล้วนะครับอันนี้ก็ ค่อยๆยกครับ นี่หลังจากนี้เราก็จะวางไว้แบบนี้เลยครับให้เขาโดนแดดโดนฝนนะฮะ นี่คุณผู้ชมไม่ต้องเก็บไว้ในร่มนะครับ นี่ให้เขาอยู่กลางแจ้งแบบนี้เลยนะ นี่ โอเคนะครับง่ายๆครับกับการปลูกผักขะแยงนานะครับ สายพันธุ์ทุ่งนาของแท้นะครับเก็บมาจากทุ่งนาป่าข้าวเลยนะ นี่ครับ กลิ่นของเขาจะ ฉุนมากนะครับใครที่ชอบกลิ่น ที่แรงๆนะครับก็ หามาปลูกได้นะครับเป็นผักขะแยงตามทุ่งนานะ นี่นะครับทำกับข้าวนี่กลิ่นแรงมากนะครับ ครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูหลังจากที่เขาติดแล้วนะครับเริ่มทยอยแตกแขนงแล้วนะครับจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ